สวัสดีครับ พบกับผม Supersub ฟุตบอลที่มากกว่าฟุตบอล เอาละครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับ อย่างเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ช่วงหลังถือว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเรามาเริ่มจากเชลซีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเชลซีตอนนี้แข่งไป สิบเก้า นัด มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน อยู่อันดับที่ แปด นะครับ ตามจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สิบเอ็ด แต้ม เชลซีในช่วงหลังนะครับ ก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังพอสมควรนะครับ หลังจากการที่ไปแพ้อาร์เซนอลแล้วก็รวมถึงแพ้แมนซิตี้ และนัดล่าสุดก็แพ้ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จริงๆมันก็พอจะเข้าใจได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าก็เจอทีมในระดับท็อปของลีกเหมือนกัน แต่ถ้าให้เรามองเจาะลึกลงไปในถึงรูปแบบการเล่นแล้วก็จังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับสำหรับเชลซี เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่าติโมแวนเนอร์ถือว่าค่อนข้างจะสูญเสียความมั่นใจไปพอสมควร อีกทั้งไคฮาวเวิร์ดที่ซื้อมาด้วยสถิติของสโมสรก็ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ซึ่งได้ผมมองไปถึงรูปแบบการเล่นในตอนนี้สำหรับเชลซี ผมมองว่ามันยังไม่มี character ที่ชัดเจน เหมือนหลายๆทีมอย่างเช่นแมนซิตี้ที่เขาจะมีการเล่นแบบว่าไปสุดเส้นแล้วก็ตบกลับมาให้ฟิลโฟเดนหรือราฮิมสเตอร์ลิงเข้าชาร์จ อย่างแมนยูก็จะมีจังหวะสวนกลับรวมถึงการเคาะจังหวะ หนึ่งสอง เข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง หรืออย่างลิเวอร์พูลที่เน้นการบุกทางด้านข้างเป็นต้นเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะมามองถึงการจัดตัวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเลือกที่จะใช้ระบบ สี่ สาม สาม เป็นหลัก โดยที่ประตูเนี่ยเป็นเอดูอาร์เมนดี้ เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะเป็นทางด้านของเตียโกซิลวายืนคู่กับเคิร์ตซูมาก่อนที่ในช่วงหลังนี้จะเปลี่ยนมาเป็นด้านของรูดิเกอร์ แล้วก็แบ็กสองข้างเป็นเบนชิเวล แล้วก็ทางด้านของริสเจมส์นะครับ แต่ว่าในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับสำหรับแบ็กทั้งสองข้างอย่างเบนชิเวล แล้วก็ริสเจมส์ที่ไม่มีทั้งแอสซิสต์หรือการทำประตูเหมือนช่วงแรกๆสำหรับกองหลังเองเนี่ย ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าเตียโกซิลวาไม่เก่งนะ แต่ด้วยความที่เขาอายุ สามสิบหก ปี ความเร็ว แล้วก็การเข้าปะทะอะไรมันอาจจะลดลงไม่เหมือนแต่ก่อนครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับเตียโกซิลวาเนี่ยจะเน้นไปทางการอ่านบอลของคู่แข่งมากกว่าที่จะวิ่งเข้าหาหรือปะทะนะครับ มันทำให้เชลซีเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างจะโดนยิงลูกจากแถวสองบ่อยครั้ง แต่ถ้าจะให้มองถึงเซนเตอร์แบ็กที่น่าไว้ใจของเชลซีตอนนี้มากที่สุดก็คงเป็นเตียโกซิลวา เพราะว่าด้านของเคิร์ตซูมาหลังๆก็ถือว่าฟอร์มหลุดไปพอสมควรจนโดนทางด้านของรูดิเกอร์ขึ้นแซงขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนแผงกองกลางสามคนเนี่ยปกติแลมพาร์ดจะเลือกใช้เป็นทางด้านของกองเต้แล้วก็โควาซิกแล้วก็ทางด้านของเมสันเมาส์นะครับสลับกัน ส่วนสามกองหน้าตอนนี้นะครับก็จะเน้นไปที่ทางด้านของแทมมี่ อับราฮัม ติโมแวนเนอร์ แล้วก็คริสเตียนพูลิเซตรวมถึงฮาคิมซีเยกที่ถือว่าช่วงหลังทำผลงานได้ดีกว่าคนอื่นๆในทีมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับปัญหาหลักมันคือการจบสกอร์ครับ เพราะว่ามันมีสถิติของติโมแวนเนอร์นะครับที่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาลงสนามไปทั้งหมด สิบเก้า นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์สำหรับผมถ้าให้ผมมองว่านักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามา แล้วทำผลงานได้ประมาณนี้ผมสำหรับผมผมมองว่าโอเคนะครับแต่ด้วยค่าตัวด้วยแล้วก็ความคาดหวังจากทางด้านของประธานสโมสรรวมถึงแฟนบอลด้วยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นแรงกดดันให้กับติโมแวนเนอร์ ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าติโมแวนเนอร์เนี่ยจะเรียกความมั่นใจตรงนี้ได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วง เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างเครียดกับการคุมทีมนะครับ ผมว่ามันอาจจะส่งผลถึงสภาพบรรยากาศภายในทีม เวลาการเล่นออกมามันจะดูกันเก่งๆ ไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือเหมือนกันนะครับว่า ถ้าในอนาคตแลมพาร์ดยังทำผลงานได้ไม่ดีขึ้น ก็มีทางด้านของอเลกีรวมถึงโทมัสทูเคิลที่เพิ่งจะออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง ก็เตรียมที่จะมาเป็นนายใหญ่ของเชลซีคนใหม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามผมนะ ผมยังสนับสนุนทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่เพราะว่าเขาเป็นถึงตำนานของสโมสร แล้วก็มี passion มากมายกับสโมสรนะครับเขาก็น่าจะรับแรงกดดันตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถพลิกแรงกดดันตรงนี้ให้ กลายเป็นแรงผลักดันให้ นักเตะทุกคนเนี่ยเรียกความมั่นใจกลับมาได้ เชลซีก็น่าจะน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ในช่วงหลังเนี่ยอาจจะมีหลุดๆไปบ้าง แต่ปัญหาสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ยังมองเป็นเรื่องของรูปแบบการเล่น ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ
Okay.
เปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของเบอร์ลี่ไปหนึ่งต่อศูนย์โดยเป็นอาชิบานะครับที่สังหารจุดโทษไม่พลาดนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย แพ้คาบ้านเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีเลยทีเดียวตั้งแต่เมษาปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงลิเวอร์พูลไม่สามารถ ยิงประตูได้ สี่ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสร แล้วก็หยุดสถิติไร้พ่ายในบ้านไว้ที่ หกสิบแปด นัดนะครับ ซึ่งปัญหาหลักตอนนี้มันคือ สามประสานนะครับที่ถือว่าฟอร์มตกด้วยกันทุกคน อาจจะมีมาเน่ที่จะดูหวือหวากว่าคนอื่นหน่อย อีกคนนะครับที่ถือว่าฟอร์มตกมากๆเลย ก็คือทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ ซึ่งในฤดูกาลก่อนเนี่ยครับเจ้าตัวได้รางวัลรองซัลโวแอสซิสต์ในลีก แต่ในฤดูกาลนี้เพิ่งจะทำได้ไม่ผมไม่แน่ใจนะน่าจะหนึ่งหรือสองแอสซิสต์เท่านั้นนะครับสำหรับเทรนต์ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเน้นการโจมตีทางด้านข้างเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยให้แบ็คทั้งสองข้างเนี่ยเติมแล้วก็มีการ cross บอลจากด้านข้างนะครับ ซึ่งสถิติของเทรนต์เมื่อคืนคือ ได้ cross บอลไปถึง ยี่สิบสอง ครั้ง แต่เข้าเป้าแค่ครั้งเดียวครับ มันถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไม่คิดว่าเทรนต์จะฟอร์มตกได้ขนาดนี้ ส่วนในการเรื่องลุ้นแชมป์เนี่ยผมยังมองว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลอยู่ เพราะว่าด้วยอาการบาดเจ็บของนักเตะต่างๆนะครับ อย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เป็นหัวใจในแนวรับ แล้วก็ทางด้านของโจโกเมสด้วย เดียโก้โจต้า แล้วนัดล่าสุดก็เมื่อคืนนี้ก็คือเฮนเดอร์สันก็มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อทำให้ไม่สามารถลงสนามได้ สำหรับผมก็คงจะมองว่าลิเวอร์พูลในช่วงนี้ถ้าจะให้เสริมทัพคงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาประกาศอยู่ตลอดนะครับว่าเขาจะไม่เสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ แล้วพอมันเป็นแบบนี้นะครับ จะไปพึ่งทางด้านของตัวสำรองอย่างโอริกี้หรือมินามิโนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูยาก เพราะว่าในนัดล่าสุดเราก็เห็นแล้วว่าโอริกี้ก็มีโอกาสหลุดเดี่ยว แล้วก็ ยังยิงไปชนคานนะครับ ส่วนทางด้านของมินามิโนะเองก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้แรงปะทะสูงเลยทีเดียว ก็คงต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะมีวิธีเรียกความมั่นใจได้อย่างไรนะ เพราะว่านัดหน้าก็มีแมตช์ เอฟ เอ คัพกับแมนยู รวมถึงไปเยือนสเปอร์ในลีกอีกนะครับ ก่อนที่จะมีเวสต์แฮมไบรตันมาคั่นกลางก่อนที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังไงก็เอาใจช่วยแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับ ให้กลับมาสู่การลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์ปัญหาของทั้งสองทีม ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้โพสต์นะครับ ไม่ต้องเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือเชลซีก็ได้นะครับ แฟนทีมอื่นๆก็คอมเมนต์บอกกันได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราก็มาดูกันว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวอะไรครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ